มาแล้วละครใหม่ช่อง 3 ไปดูกันเลย ว่าชื่อเรื่องว่าอะไร สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำละครใหม่ช่อง 3 ซึ่งเป็นละครหลังข่าวนะคะ ละครเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ารักได้หรือยัง ซึ่งนำแสดงโดยก็คือม้าจุฑาวุฒิประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณาซึ่งเป็นเคมีใหม่ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่าย Master One เป็นแนวละครรักโรแมนติกดราม่าซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกม้าจุฑาวุฒิก็เคยร่วมงานกับช่อง 3 ในละครเรื่องหมามีที่รัก ก็ในฐานะพระเอกกับช่อง 3 ครั้งแรก เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 2 นะคะทุกคน ซึ่งน้ำตาลกับม้าจุฑาวุฒิก็เป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจ ก็มารอดูกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเห็นข่าวหลุดออกมาบ้างแล้วนะคะ ว่าน้ำตาลเนี่ยจะได้ประกบคู่กับอินสาลิน ในละครเรื่องนี้ แต่เปิดโผออกมาอย่างเป็นทางการ ก็ไม่ใช่ หลายคนก็อดเสียดายไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร แฟนคลับน้ำตาลบอกว่าไม่ว่าเธอจะประกบคู่กับใคร ก็รอดูอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตละครใหม่ช่อง 3 แค่นี้แล้วกัน ถ้ามีเรื่องใหม่ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รู้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย